เกษตรสะเดาวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสปกหลักของอำเภอสะเดา ซึ่งมีลุงยูนและป้าผาด เจ้าของศูนย์เรียนรู้ที่น่ารักเป็นกันเอง มาเยือนทุกครั้งก็จะได้พบความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ จากการทำการเกษตร โดยนายประยูรแสงแก้ว หรือที่ทุกคนรู้จักครูยูน เจ้าของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปกหลักของอำเภอสะเดา ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา โดยสินค้าหลักคือยางพารา ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ในอำเภอสะเดา ประกอบอาชีพปลูกยางพารา แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบัน ผลผลิตยางพาราได้น้อย ประกอบกับราคาผลผลิตตกต่ำ จึงทำให้เกษตรกรต้องประกอบอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้และลดต้นทุนการผลิต โดยศูนย์เรียนรู้ของลุงประยูนถือเป็นต้นแบบในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยมีการแบ่งพื้นที่สำหรับปลูกยางพารา ร่วมกับไม้ผล พืชร่วมยาง รวมทั้งผักสวนครัวต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ รวมทั้งมีการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
สวัสดีครับ ผมนายประยูรแสงแก้ว ตรงนี้ครับเป็นศูนย์สปกของอำเภอสะเดานะครับ ซึ่ง มีกิจกรรมหลายอย่างที่เราได้ทำในสวนนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ เรื่องของดินนะครับ มีการ ขุดดินนะครับ มาวิเคราะห์ดิน แล้วก็ทำปุ๋ยหมัก นะครับ เนื่องจากว่าในสภาวะที่ ยางมีราคาตกต่ำเพราะฉะนั้นเกษตรกรนะครับ ก็ต้องหารายได้เพิ่มด้วยการปลูกพืชร่วมยางขึ้นมาครับ ก็มีผักเหรียงนะครับ ผักกูด พริกขี้นกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของ ประมงนะครับ ก็มีการเลี้ยงปลากินพืชนะครับ ปลากินพืชนั้นนะครับ เราจะใช้ อาหารเม็ด ในท้องตลาดนะครับ ร่วมกับ แหนแดงนะครับ มาเป็นอาหารเพื่อเป็นการลดรายจ่าย ครับ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เป็นพวกผักหวาน ผักกูด แล้วก็ผักกาด ผักกวางตุ้งนะครับ ผักเหล่านี้ครับก็ได้รับการอนุเคราะห์ แผงโซลาร์เซลล์ครับจาก การยาง นะครับแห่งประเทศไทยสาขาสะเดานะครับ มา ช่วยในเรื่องของ การให้ระบบน้ำนะครับก็ถัดไปก็เป็นเรื่องของสวนมะนาวนะครับ มะนาวนะครับ ช่วงนี้ก็มีมะนาวอยู่นะครับ แล้วก็ในช่วงหน้าแล้งเนื่องจากว่าตรงนี้ครับ มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์เพียงพอ เพราะนั้นทำให้มะนาวมีน้ำมากครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ถัดจากสวนมะนาวก็เป็น กุยช่ายนะครับ ซึ่งเป็น ถือว่าเป็นรายได้หลักของศูนย์เช่นเดียวกัน เพราะว่าเรามี ตลาดรองรับนะครับ ตัดส่ง สัปดาห์หนึ่งนะครับก็ประมาณสามสิบกิโลนะครับ ในราคาขณะนี้นะครับกิโลละหกสิบบาทก็ถือว่าพอเป็นรายได้เลี้ยงดูสวน อยู่ครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นพืชผสมผสานทั่วไปครับ พวกไม้ยืนต้นก็มีสตอมีทุเรียนมีเงาะมีลองกองนะครับอันนี้ก็ถือว่า อย่างมีอย่างละไม่มาก นะครับแต่ก็เป็น พืช รายได้ในรอบปีนะครับพอเป็นตัวอย่างของศูนย์หลักนะครับของสปก.ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งในปัจจุบันศูนย์สปกหลักของอำเภอสะเดายังคงทำหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day ในทุกปีรวมทั้งกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรผู้นำเครือข่ายสปก.และด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจทุ่มเทในการทำการเกษตรของครูประยูรที่เป็นต้นแบบในการทำการเกษตรจึงได้รับรางวัลต่างๆมากมายจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทุกครั้งที่เราลงพื้นที่ในการปฏิบัติงานเราสัมผัสได้ถึงความสุขของเกษตรกรและเห็นว่าศูนย์สปกหลักแห่งนี้ไม่เคยหยุดพัฒนายังคงทำหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรและศูนย์สปกหลักแห่งนี้ยังยินดีต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสาน สามารถติดตามสวนลุงยูนสปกหลักของอำเภอสะเดาผ่านทาง เฟซบุ๊ก ชื่อสวนลุงยูนบ้านหนำคอก แล้วเกษตรสะเดาจะพาไปเล่าเรื่องที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเกษตรสะเดาเล่าเรื่องสปก.สวัสดีค่ะ